วัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 มกราคม 2569 ครับ มาดูสถานการณ์ของ set ในวันนี้บวกขึ้นไป 1.87 จุดนะครับ ราคา ยังคง
เปิดแอปขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
ยังคงบวกขึ้นมาอยู่ที่ 1,276.53 จุดนะครับในช่วงเช้านะครับ ส่วนตลาด MAI นั้นก็บวกอยู่ 3.31 จุด อยู่ที่ 218.19 จุดนะครับ เป็นจังหวะ สีเขียวขึ้นมา ราคาทองคำย่อลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ไปดู ว่าเราจะเก็งกำไร ในตลาดวันนี้อย่างไรนะครับ Top Gainer นะครับ Top Impact Gainer นะครับ ตัวแรกนั้นนะครับก็คือตัวการบินไทยนะครับ หรือ THAI นะครับ หรือ Thai Airways International นะครับ วันนี้ Thai Airways บวกขึ้นมา 0.45 จุดนะครับ บวกขึ้นมาแรงทีเดียว ราคาอยู่ที่ 7.50 บาทนะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ ก็ติดลบอยู่ 42% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไปอีก 4% 1 วีคที่ผ่านมาก็ติดลบไปอีก 6% sideway down ลงมาทั้งหมดเลยนะครับ โดยนะครับมี EPS บวกอยู่ 0.93 จุดนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของ การบินไทยในเช้าวันนี้นะครับ กราฟก็ คือ sideway มานานนะครับ sideway ออกด้านข้างมานานนะครับ sideway down ออกด้านข้าง ไปดูจังหวะว่าจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปได้อย่างไรนะครับ ตอนนี้ราคาก็เริ่มขยับขึ้นมาแล้วก็เริ่มค่อยๆกระเถิบขึ้นไป แต่ว่า ในตอนนี้เป็นโอกาสอันดีที่ราคามาเด้งที่เส้น200วันนะครับ คือเขาเจอเส้น200วันเขาก็พุ่งขึ้นไปนะครับ เส้น200วันอยู่ที่ 7.23 ส่วนราคาตอนนี้อยู่ที่ 7.50 นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ มี volume เข้านะครับ ในเช้าวันนี้มี volume เข้า เยอะนิดหนึ่งนะครับ มี volume เข้าที่ 31.17 million นะครับ ส่วน MACD Sideway up โค้งขึ้นไปนะครับ แต่ว่ายังอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal แล้วก็ต่ำกว่าเส้น Zero ก็ต้องอดทนกันต่อไปนะครับ ส่วน RSI นั้น Sideway ขึ้นไปยืนเหนือเส้น Zero ยืนเหนือเส้น 37 จุดนะครับ ถือว่า เป็นโอกาส sideway up ขึ้นไป แล้วก็โอกาสที่จะขึ้นไป ที่ตรงกลางของเส้น Bollinger Band ก็มีโอกาสนะครับ เพราะนั้น ยังคงอดทนเก็งกำไรกันต่อไป ราคายังคงมีโอกาสพุ่งขึ้นมานะครับสำหรับตัว THAI นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องอดทนกันหน่อยนะครับ ถัดมานะครับก็คือนะครับ SCC วันนี้มีข่าวดีสำหรับ SCC นะครับราคาบวกขึ้นมาตั้ง 7.50 บาท เป็นตัวหนึ่งที่พยุงราคา set ขึ้นมาบวกขึ้นมาได้นะครับ ราคามาอยู่ที่ 197.75 สตางค์หรือ 997.50 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมา SCC ก็ติดลบไป 12%ซื้อเมื่อ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 4.70% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 5.35% นะครับ เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ โดยมี PE อยู่ที่ 13.21 เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ 2.63% มี EPS ที่ 14.81 สตางค์ต่อหุ้น ตัวนี้คือกำไรสุทธินะครับ แล้วก็จะมีเคยมีการปันผลที่2บาท50 สตางค์นะครับ เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับกำไรยังคงพุ่งขึ้นต่อไป โดยนะครับราคา sideway up ขึ้นมาอย่างชัดเจน การบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band บ่งบอกให้ราคาเลือกข้างขาขึ้น ราคาตอนนี้มาทดสอบแนวต้านที่เส้น 196 นะครับ โดยมีแนวรับที่ 197.50 เพราะนั้นแนวต้านถัดไปก็คือเส้น linear regression ด้านบนก็คือ 197 บาทนะครับ ตอนนี้ 197.50 จะไปที่100ไปที่100ไปที่ 200 นะครับ ขออภัยนะครับ คือตัวนี้นะครับ SCC ต่อไปจะไปที่ 202 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีนะครับ เนื่องจากว่ามี volume เข้ามานะครับ มี volume ที่ 3.54 million นะครับ แล้วก็ MACD ยืนอยู่บนเส้น Signal ยืนอยู่บนเส้น Zero นะครับ ส่วน RSI Sideway up ขึ้นมาที่ 61.96 จุด ถือว่าเป็นจังหวะขาดีขาขึ้นที่งดงามนะครับสำหรับ SCC นะครับ แล้วก็ดูเอาไว้นะครับ อาทิตย์หน้าจะไปที่ราคา 202 บาทนะครับ จะได้เห็นราคากลับมาที่ 200 บาทนะครับสำหรับตัว SCC นะครับ ถัดมานะครับ ตัวข่าวดีถัดมาก็คือตัว IVL นะครับ IVL เช้านี้ก็บวกขึ้นไปตั้ง1บาท20 สตางค์นะครับ1บาท20 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 17.10 บาทนะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ติดลบไป 20% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมาตั้ง 10%แล้วก็1 week ที่ผ่านมายังคงบวกอยู่ 6.21%นะครับ มี yield นะครับ มี yield อยู่ 4.30.80 ขออภัยครับ มี yield อยู่ 4.38%นะครับ แล้วก็มี EPS ติดลบอยู่ 0.59 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มีการปันผลที่ 0.18 สตางค์นะครับ นี่คือ IVL นะครับ ก็ถือว่ายังคงลุ่มๆดอนๆ แต่ว่าณตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นมา1บาท10 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะกราฟก็จะบอกว่าราคายังคงเก็งกำไรและพุ่งขึ้นไปต่อได้นะครับ ยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาจะพุ่งขึ้นไปต่อ แล้วก็จะไปทดสอบแนวต้านใกล้สุดที่ 17.17 สตางค์นะครับ 17.17 สตางค์ ตอนนี้ราคามาแนวรับอยู่ที่ 17.10 บาทนะครับ ก็ใกล้ๆกันนะครับ ส่วน volume ก็ทะลักเข้ามาที่ 47.29 billion MACD ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero เป็นจังหวะขาขึ้นและ RSI ก็ sideway up ขึ้นมาอยู่ที่ 61 เพราะฉะนั้นตัวนี้ IVL เก็งกำไรถือต่อไป แล้วมีโอกาสที่จะไปทดสอบอีกประมาณสัก 2 อาทิตย์นะครับ ราคาจะไปทดสอบเส้น 2 และวันที่ 19.96 จุดนะครับ หรือ 19.96 บาทนั่นเองนะครับ เพราะนั้น ทนถือเอากำไรต่อไปนะครับสำหรับ IVL นะครับ มาที่ตัวที่ 3 นั่นก็คือปตท GC นะครับปตท GC วันนี้บวกขึ้นไปตั้ง 1 บาท 30 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 22.30 สตางค์นะครับ หรือ 22.30 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานั้นติดลบไป 10% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 8.78% แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 6.70% นะครับ ถือว่า turnaround กลับมาได้นะครับ มียิวอยู่ที่ 2.38% นะครับ มี EPS ติดลบอยู่ 2.20 สตางค์ต่อหุ้น ตัวนี้คือกำไรสุทธิ แล้วก็ มีการปันผลที่ 0.50 สตางค์นะครับ นี่คือปตท GC ไปดูจังหวะพุ่งขึ้นไปของกราฟนะครับ ราคาบีบเข้ามาหากัน ราคาเลือกข้างยืนเหนือเส้น 2 และวันพุ่งทะลุขึ้นไป แตะที่เส้นด้านบนของ Bollinger Band นะครับ โดยมีแนวรับที่ 24 22.40 บาทนะครับ 22.40 บาท ก็สามารถพุ่งขึ้นไป อาจจะไปทดสอบแนวต้านใกล้สุดที่ 22.63 บาทนะครับ แนวต้านใกล้สุด 22.63 บาท โดยมีเส้น 2 และวันอยู่ที่ 21.47 นะครับ ตัวนี้ถ้าอดทนถือไปอีกประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ราคาจะไปทดสอบ 23.04 สตางค์นะครับ ถือว่าเป็นขาขึ้นนะครับ โดย มี volume เข้าที่ 33.30 million แล้วก็ MACD ชี้ขึ้นไปยืนเหนือเส้น Signal อยู่เหนือเส้น Zero นะครับ เป็นขาขึ้นอย่างชัดเจน RSI ก็ชี้ขึ้นไปใกล้ 64 จุด อยู่ที่เส้น 64.64 จุดนะครับ ถือว่าใกล้ overbought แต่ยังไม่ถึง เพราะนั้นราคายังคงต้องพุ่งขึ้นต่อไปนะครับสำหรับตัวปตท GC นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ นั่นก็คือ BDMS นะครับ BDMS เช้านี้นะครับบวกขึ้นไปนะครับ 0.20 สตางค์นะครับ มันอยู่ที่ 19.50 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ ราคาบวกไปติดลบนะครับ ขออภัยนะครับ 3 เดือนติดลบไป 1.51%แต่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 3.16%นะครับ แล้วก็ 1 สัปดาห์ล่าสุดไม่บวกไม่ลบนะครับ มี PE ที่ 18.60 เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ 0.89% มี EPS หรือกำไรสุทธิที่ 0.76 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 3 บาท ที่ขออภัยนะครับ มีปันผลที่ 0.35 สตางค์นะครับ 0.35 สตางค์สำหรับ BDMS นะครับ ไปดูจังหวะกราฟราคายังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคา sideway ขึ้นไปยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง ยืนพอดีเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band พอดี โอกาสที่จะขึ้นไปต่อนั้นก็มีสูง โดยจะไปทดสอบแนวต้านที่ 20.16 บาทนะครับ แนวต้านสำคัญที่ 20.16 บาท โดยตอนนี้ราคาอยู่ที่ 19.50 แล้วก็ถ้าสามารถทนถือไปได้อีก 2 อาทิตย์ ราคาจะไปทดสอบแนวต้านที่เส้น2และวันนะครับที่ 21.03 สตางค์นะครับ ก็จาก 19 จะไป 21 บาทนะครับ แม้ว่าวันนี้มี volume ออกนะครับ volume ออก ขายทิ้งทำกำไรนะครับอยู่ที่ 26.20 billion นะครับ แล้วก็ MACD ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal แต่อยู่สูงกว่าเส้น Zero นะครับ sideway ไปด้านข้าง ก็ยังคงต้องอดทนถือต่อไปนะครับ RSI Sideway up ขึ้นมาอยู่ที่เส้น 50 นะครับ 51.92 ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอันงดงามนะครับ เพราะฉะนั้นเก็งกำไรต่อไปได้นะครับสำหรับ BDMS แล้วก็ ดูเหมือนว่าหุ้นก็จะเป็นจังหวะที่จะ return หรือ turnaround กลับขึ้นมานั่นเองสำหรับราคาหุ้นนะครับ นี่คือแนวโน้ม 5 ตัวที่เราแนะนำว่าท่านควรที่จะ มาดูแล้วก็ ไปพิจารณาในการวางกลยุทธ์เพื่อทำกำไรนะครับ จาก Top Impact Gainer นะครับ 5 ตัวนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะใช้ประโยชน์ใช้สอยจากข้อมูลที่นำมาให้ท่านได้รับทราบกันนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะกรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันเอาไว้ แล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่ สละเงินสมัครสมาชิกเข้ามานะครับแล้วก็มีคลิป ให้ท่านได้รับชมในวันเสาร์วันอาทิตย์เสาร์หรืออาทิตย์หนึ่งวันนะครับ เพื่อเป็นหุ้นแนะนำนะครับในเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าท่านจะพึงพอใจและติดตามเรานะครับกราบขอบคุณอย่างยิ่งไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
We did it. We really did it. <laughs> I knew we could.
ให้เก่ง เธอที่รวยเธอที่เก่ง Money Management คือกุญแจคันล็อกให้วินัยอย่าจิตใจลง Take profit ตามแผน Risk reward ต้องคิดนักเทรดมือโปรต้องมีสติทำกำไรแบบยั่งยืน